ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท Friday Creation จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
และแล้วก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายของการทดสอบรถทั้ง สาม คัน บนสนามแก่งกระจานเซอร์กิต กับการทดสอบในรูปแบบ station ต่างๆ โดยพิธีกรทั้ง สาม ท่าน แบบจัดหนักจัดเต็มกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร
สวัสดีครับผมกฤษดาหรือหัวซ่าครับ
ครับผมภาคภูมิวรรณแสงครับ
เอาครับสำหรับในช่วงของการทดสอบ
ครับ
ในการขับขี่ครั้งนี้เราใช้สนามแก่งกระจานเซอร์กิต
ครับ
นะครับในการทดลองขับ หลังจากที่เราลองแบบ on-road ในเส้นทางจากกรุงเทพมาแล้ว เพื่อที่จะมาที่แก่งกระจานนี้
อืม
มุมของพวงมาลัยน้ำหนักเป็นไงครับ
น้ำหนักถือว่าเซ็ตมาได้ดีนะครับ จังหวะแรกเนี่ยเบา แต่พอความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ย ความหนืดเนี่ยทำได้ดี
การตอบสนองของคันเร่งกับช่วงจังหวะ การเติมกำลังของเครื่องยนต์เนี่ย มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า
อือฮึ
แต่แรงบิดช่วง torque ที่ออกมาสูงสุดเนี่ย ถือว่ามีเป็น flat torque ให้เล่นเหมือนกันนะครับ
ใช่ แล้วก็อย่างในช่วงรอบที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยนะครับ ที่ใช้เยอะๆเลยก็อยู่ประมาณสัก พันแปดขึ้นไปเนี่ย จนถึงประมาณสัก สองพันห้าสามพันเนี่ย การตอบสนองต่อเนื่องมาก
มุมของผมความนุ่มนวลที่อยู่บนถนนช่วงที่ขับมาเดินทางแบบสภาพการใช้งานปกติ
อืม
พอมาอยู่บนสนามเนี่ย บนถนนบางจังหวะผมรู้สึกว่าเหมือนกับ จะโยนและย้วยไปสำหรับทางด้านท้ายด้วยซ้ำ
อืม
แต่พอมาอยู่บนเส้นทาง circuit ที่เป็นโค้งต่อเนื่องแบบการขับขี่แบบนี้
ครับ
ก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอาการเต้นในแบบที่โยนยวบมากเกินไปนะ ผมจะเข้ามาทดลองในช่วงที่เราปรับเซตมาเป็น station กัน
ครับ
เอาละครับแล้วมาอีกช่วงหนึ่งคราวนี้มีการปรับเซตเป็น
ครับ
station เพื่อให้เห็นเรื่องของอาการการควบคุมโดยผมจะใช้โหมดสปอร์ตครับ
อืม ครับ
แล้วก็กดเต็มวิ่งเข้ามีทั้งช่วงการขับขี่แบบ slalom
อืม
lane change แล้วก็โค้งยาวๆกวาดกลับมาอีกด้านหนึ่ง
ครับ
เต็มครับ ในช่วงของการเร่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยรอบเครื่องขึ้นมานะครับ ก็อยู่ในช่วงของ ห้าพัน กว่ารอบ แรงของการบังคับควบคุมก็ได้ยินเสียงของระบบช่วยการทรงตัวนะครับ
ครับ
ผมว่าแรงเหวี่ยงกับการบังคับควบคุมเวลาหักเลี้ยวแบบนี้เนี่ยอาการของตัวรถเวลาที่หักโยนน้ำหนักพวงมาลัยถ้าเกิดกดคันเร่งเต็มอยู่ตลอดแบบนี้นะครับ
ครับ
อาการ under ของตัวรถกับช่วงการควบคุมเนี่ยโอ้โหถือว่าคุมได้ smooth ดีนะฮะ
อืม
แล้วก็อาการเวลาเหวี่ยงหน้าที่ under ออกกับแรงเหวี่ยงของรถเวลาควบคุมไปแล้วเนี่ยท้ายเนี่ยมีอาการโยนพร้อมกับสัญญาณการควบคุมของระบบช่วยการทรงตัวเนี่ย
อืม
เกือบจะตลอดเวลาที่วิ่ง
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นออกมาชัดเจนก็คือ
รถไม่เสียอาการ
แล้วก็มันไม่ได้ตัดทอนอารมณ์หรือว่าการตอบสนองของการเร่งออกไปมากนักนะฮะเอาละครับมาต่อกันที่
ใช่
NISSAN Sylphy Turbo ครับ
ครับ ไปละ
บนพื้นฐานของตัวรถที่เป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบคันนี้
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
แรงม้า แรงม้าเยอะสุดเลย
ครับ เรื่องของกำลังแรงบิดนะฮะ
แรงบิดถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในช่วงที่เรียกใช้งานได้ง่าย ก็คืออยู่ช่วงประมาณสัก พันห้าร้อย รอบขึ้นไปเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเอ่อจังหวะการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ย ในจังหวะแรกจะเบา แล้วพอเริ่มความเร็วเพิ่มขึ้นหรือหักพวงมาลัยมากขึ้นเนี่ย มันจะค่อนข้างเริ่มหนืดชัดเจน
อือฮึ
ก็เลยรู้สึกว่าความ smooth ความต่อเนื่องในการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยยังยังไม่ดีเท่าที่ควร
ผมสัมผัสเปรียบเทียบ ถ้าเกิดวัดกับ Sylphy ในรุ่นปกติแล้วเหมือน
ครับ
ช่วงล่างทางด้านหน้าเนี่ยถูกเซตให้มีความ firm ขึ้นเล็กน้อย
อืม
กับช่วงจังหวะการตอบสนองของรถถึงแม้ว่าเหมือนจะมีความ firm เพิ่มมากขึ้น แต่แรงอาการโยนหรือยุบเนี่ยก็ยังค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ คือในการขับขี่บนถนนเนี่ยครับ โดยรวมถือว่า ถือว่าโอเคนะ ทั้งเรื่องความนุ่มนวล ทั้งเรื่องการยึดเกาะ แต่พอมาขับในสนามเนี่ย เลยรู้สึกว่าจังหวะต่อเนื่องเนี่ย มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ คือมันนิ่มแล้วก็ปุ๊บแข็งไปเลย
อืม
มันจะไม่ค่อยๆหนืดขึ้น มันพอย้วยปุ๊บแล้วก็เหมือนมีอะไรมาค้ำอยู่
อืม อาการแปลกๆนะ
อาการแปลกๆนิดนึง
เอาละครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเข้า station
ครับ
ช่วงจังหวะแรกก่อนถึง slalom เหมือนเดิมครับ
ครับ
กดเต็มเข้าไป ไปครับ กดคันเร่งแล้วขึ้นมา สองพัน ฮะ สามพัน ตอนนี้ค้างอยู่ที่ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ครับ ความเร็วก็ใกล้เคียงครับ ห้าสิบ กว่า แต่ว่าอาการ under นี่มียุบแล้วก็เหวี่ยงโยน ช่วงการปรับแก้ให้ของอาการแล้วก็เสียงกรีดร้องจากยางนี่ โอ้โห
ครับ
มาค่อนข้างชัดนะครับ
ใช่
ตอนนี้คือผมยกคันเร่งสุดแล้ว แต่ว่ารถยังถลาย understeer อยู่ครับ ถ้าเข้าโค้งยาวแบบต่อเนื่องแล้วเป็นการเติมเนี่ย ช่วงจังหวะการเหวี่ยงของรถนะครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงเหวี่ยงกับอาการควบคุมนี่ผู้ขับต้องระมัดระวังจากพละกำลังของตัวรถพอสมควรครับ
ใช่ คือกำลังเยอะนะครับแรงบิดเยอะแต่ว่าให้ยางมาหน้าแคบไปนิดนึงด้วย
ก็เรียกว่าเป็นไซส์ขนาดยางที่เล็กที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ
ใช่ครับ
กับอาการยุบแล้วก็เหวี่ยงเอ็นลงไปอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้ามีการเติมคันเร่งเกินตกใจยังกดอยู่ ก็ยังไปอยู่
ก็ยังไปอยู่
คือไปนอกทางอยู่นะฮะเอาละครับมาใน Ford Focus EcoBoost
ครับ
Turbo โอ้เสียงมาเลยนะ
เสียงมาแล้วก็การตอบสนองค่อนข้างต่อเนื่องไม่กระโชกโฮกฮากนะครับแต่ว่าก็ต่อเนื่องได้ดี
รู้สึกว่าช่วงของการเร่งมันไงครับ ถ้าเปรียบเทียบกับทุกคัน
ผมว่าการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยน่าพอใจในหัวข้อนี้นะครับน่าพอใจที่สุดในหัวข้อนี้คือมาค่อนข้างเร็วต่อเนื่องไม่ค่อยมีอาการรอรอบนะครับ
รู้สึกว่าสำหรับคนนั่งตอนนี้ คุณภาคภูมิจะใช้ความเร็วสูงกว่าทุกคันที่ขับมานะฮะ
ใช่ครับ โดยโดยเฉลี่ยสองคันแรกเนี่ยครับอยู่ประมาณแปดสิบ
ฮะ
ตอนนี้เกินมาพอสมควรเพราะอาการตอบสนองมันอาการที่ over หรือ under หรืออาการย้วยอะไรเนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่าเพื่อนเลย
อืม
สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ในสามคันนี้โดยเฉพาะเรื่องการเซตเกียร์ด้วย
ครับ
คราวนี้ไม่ใช่เกียร์ power shift แล้วนะครับก็โดยรวมแล้วถือว่าในหัวข้อการขับเอาสนุกได้ performance เนี่ยผมว่าน่าจะโอเคสุด
เอาละครับ มาต่อกันคันนี้ที่ Ford Focus EcoBoost Turbo นะครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับ กดสุดเข้า station มาดูรอบความเร็ว แล้วก็อาการการทำงานของระบบช่วยการทรงตัวครับ คันเร่งขึ้นมาจาก สองพัน ขึ้นมาที่ ห้าพัน หกพัน หกพันห้าร้อย ครับ โอ้คันนี้ช่วงเกียร์ในการเปลี่ยนตำแหน่ง อาการของรถช่วงจังหวะความควบคุม ความคมของพวงมาลัยผมว่าทำให้รู้สึกหักเลี้ยวแล้วอาการโยนตัวของท้ายเนี่ยเป็นไปแบบต่อเนื่องนะฮะ ถ้าเกิดคุณชอบรถที่รู้สึกว่ามีการควบคุมพวงมาลัยแล้วก็การขับขี่ตอนนี้เนี่ยผมเติมคันเร่ง เกือบจะสุดอยู่นะฮะ แต่ว่า อาการเข้าโค้งจะเห็นว่าหักเลี้ยวพวงมาลัยเป็นจังหวะเดียวได้ แรงโยนเหวี่ยงของตัวรถเนี่ยเป็นไปแบบจังหวะช่วงเดียวทำให้รู้สึกว่า คันนี้ดูควบคุมง่ายสุดฮะ
แล้วในจังหวะเข้าสลาลอม จังหวะ แรก ต่อเนื่องถึงตัวที่สองที่สามเนี่ยนะครับ รู้สึกได้เลยว่าอาการท้ายที่ออกเนี่ย ค่อนข้างน้อยกว่าเพื่อนเลย ออกไปปุ๊บแล้วก็กลับเข้ามาได้ในทันทีโอ้ก็น่าจะเป็นรถที่ขับสนุกใน สภาพสนาม
ขับซ่าสามสิบสี่ ขับซ่าสามสิบสี่ เอ ซี Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
แล้วมาดูพื้นที่สัมภาระกันต่อครับ
ครับ
ครับ
จากขนาดภายในมาถึงทางด้านหลัง แน่นอนว่า body style hatchback ดูเผินๆเหมือนจะเสียเปรียบนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นซีดานมีพื้นที่สัมภาระยาวออกมา
ดู ท้ายยาว แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยรถแฮชแบ็ก ได้เปรียบกว่าเยอะ
รูปแบบสวิตช์เนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าครับ
ครับ
ยกขึ้นมาก็มีแผ่นปิดทางด้านหลัง
อืม
ชุดแผ่นนี้สามารถที่จะปลดได้นะครับ
ปลดได้
ถอดออกได้ ถ้าเกิดดูระยะของแผ่นหลังจากที่ถอดออกแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าขนาดมิติของพื้นที่สัมภาระ แนวความลึกเข้าไปเนี่ยจะมีช่วงที่ลึกน้อยที่สุดครับใน สาม คันนี้
ครับ
อืม
ความกว้างถือว่าสูสี แต่ว่าได้ความสูงของพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระที่สูงมากที่สุดในกลุ่มครับ
อืม ครับ
อืม
ความลึกเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่อย่าลืมว่าพอเป็นรถแฮชแบ็ก เบาะพับได้หกสิบสี่สิบ
โอ้
อืม
ถ้าเกิดมีการพับเบาะลงไปเพิ่มเติมครับ
ครับ
โอ้แต่เมื่อพับเบาะแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ
ครับ
ช่วงรองน่องที่สามารถยกขึ้นได้นี่ได้พื้นที่เรียบแล้วก็ลึกมากที่สุด
อืม ใช่
อืม
สำหรับท่านที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง ชอบขี่จักรยานชอบเล่นกีฬาหรือมี hobby นะครับอย่างเช่นเครื่องบินบังคับเรือบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัสดุชิ้นยาวๆได้เต็มที่เลย
อืม ครับ อืม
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 ผมมีชิ้นใหญ่กว่านั้นอีกครับสามารถทดลองได้ด้วยฮะ
ครับ อ๋อ
เป็นมาตรวัดหนึ่งหัวฮะ ลองทดสอบดูได้นะครับ
<laughs>
ใส่เข้าไปหนึ่งหัวแล้วเนี่ยดูแล้ว
ยังได้อีก
น่าจะได้ประมาณอีกหัวครึ่งฮะ
โอ้ยผมว่าได้สามหัวเลยครับ
อ๋อ
นะฮะก็คือเป็นจุดเด่นของรถแฮชแบ็กรถห้าประตูนะครับ
ครับ
ที่สามารถจะพับเบาะได้
ครับ สำหรับภายนอกใน อาร์ เอส Turbo คันนี้
ครับ
บานฝาท้ายนี่ผมดู
ดูแล้วสั้นมาก
มองเผินๆเหมือนห้องสัมภาระจะเล็กนะ
ครับ
สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ เซนฮะดู
อืม
ครับ
แล้ว ตำแหน่งเปิดก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
ยกขึ้นมาแล้ว โอ้
จะเห็นว่าลึก
ฮะ
หลอกตาทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
มุมลาดที่หลอกลงมาเนี่ยทำให้ระยะความสูงของตำแหน่งช่องสัมภาระเนี่ย
อืม
เรียกว่ามีขนาดความสูงที่น้อยที่สุดในกลุ่มที่เรานำมาเทสนะครับ
อืม
อืม
ขณะเดียวกันมีความลึกที่มากที่สุดครับ
ครับ
อืม
ในการวัดแบบไม่รวมการพับเบาะ เพราะนั้นเนี่ยขนาดพื้นที่ถึงแม้เบาะจะพับไม่ได้
อืม
ความกว้างทางด้านข้างที่มีการเว้าเข้าไป ก็ทำให้สามารถที่จะใส่วัสดุอุปกรณ์ที่มีความกว้างความยาวเนี่ยเข้าไปได้ง่ายๆนะฮะ
อ่าอย่างเช่นถุงก๊อฟ
อืม
ก็จะใส่สะดวกหน่อย
ครับ
นะครับ
แล้วก็วัสดุในการหุ้มทางด้านข้างก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ
แผ่นบุทางด้านล่างแยกส่วนที่มีการแดมในพื้นที่เก็บสัมภาระ
ครับ
แยกจากกัน เพราะนั้นก็ช่วยลดการเกิดเสียงที่ก้องสะท้อนวนขึ้นมาจากทางด้านท้ายได้
ครับ
อันนี้เราจะลองวัดด้วยมาตรวัดหัวไหมฮะ
อ่าลองดูแล้วกันนะครับ
โอ้
โอ้โห
ก็ยังได้อยู่นะ
ได้ไหมครับ อันนี้ประมาณสักกี่หัวได้ฮะ
ได้ครับ อันนี้สัก
สอง
สักสักเกือบสองหัวนะครับ
เกือบสองหัว
นะฮะ
หัวเสร็จสามส่วนสี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอลองปิดดูหน่อยนะฮะ
ผม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิด
แต่จริงๆแล้วด้านในนะครับ
ครับ
กว้างนะ
อืม
อืม
คือถ้าเกิดเป็นของที่ไม่สูงนะครับแล้วก็มีลักษณะยาวและกว้างเนี่ยผมว่าใส่ได้สบาย
ฮะ
อย่าง
กระเป๋าเดินทาง
อืม
ถุงก๊อฟ
ใบใหญ่ full size ใส่ได้สบาย
อื
ใช่
สบาย
ม
นะครับ
ถุงก๊อฟก็น่าจะได้
สองถุงสบายสบาย
สามถุงน่าจะได้
สามเลยใช่ไหม
ฮะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวผมให้ทดลองเดินทางโดยทางด้านท้ายกลับกรุงเทพด้วยนะฮะ
โอ้
ลองดู สำหรับ Sylphy Turbo ถ้ามองระยะของบานท้ายจากทางด้านนอกก็คล้ายๆกันนะ
ครับ
ครับ
คือมีช่วงความกว้างไม่มากนัก
อืม
มีมุมลาดของกระจกหลังค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอารมณ์กับขนาดเนี่ยดูใหญ่มากเลยนะข้างนอก
ดูด้านท้ายเนี่ย ดูความสูงจากสปอยเลอร์ถึงชายล่างกันชนเนี่ย รวมถึงความกว้างเนี่ย เวลาเรามองจากข้างหลังเนี่ย โหมันบะระหึ่มมาก
สวิตช์ก็เป็นตำแหน่งไฟฟ้าเหมือนกันครับ
ครับ กุญแจไว้กับตัว
ใช่ครับ หรือไม่ก็สามารถ
กดรีโมท
เปิดจากรีโมทได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับ
ขนาดความลึกเนี่ยใกล้เคียง อาร์เอส
ใช่
Turbo
ครับ
ความสูงเนี่ยสูงมากกว่าครับ
ครับสูงมากกว่า
ช่วงความกว้างนี่ก็ใกล้เคียงเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดของพื้นที่สัมภาระถ้าวัดใน
อืม
segment ที่เป็น C segment ของซีดานคันนี้ก็เรียกว่า Sylphy อยู่ในกลุ่มระดับมาตรฐานครับ
ครับ
ครับ
แนวของระยะพื้นที่ในการบุเก็บจะเห็นว่าช่องยางที่ให้เนี่ยเป็นล้อกระทะแต่ว่าพื้นไม่ได้มีการแดมมีการลงวัสดุซับเสียงในขอบข้างเท่านั้นนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็แผ่นบุก็มาตรฐานใกล้เคียงกันโดยเบาะไม่สามารถพับได้ทั้งคู่
อืม
ครับ
มีชิ้นกลางที่สามารถที่จะเปิด
ทะลุได้
สอดวัสดุที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
ถ้าดูขนาดแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสัก ยี่สิบ เซนคูณ ยี่สิบห้า เซนเท่านั้นเองที่จะสามารถสอดทะลุเข้าไปในห้องโดยสารได้
อืม
ลองดูไหมครับ
ต้องลองสิครับ
อ่าครับผมแต่อันนี้สังเกตนะครับจะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามัน
ใช่ครับลองมาสองคันแล้วครับพี่ ใช่
อ๋อ
กว้างกว่าเนาะ
ความสูงความสูงของช่วงขอบกระจกเนี่ยมีเยอะกว่า
ฮะ อืมเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะของหัวที่อืดแล้วก็ยัง
โอ้โห เหลือเฟือ
ครับ
สามารถนำใส่ได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้กว้างกว่า Civic อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
อืม
อันนั้นหัวเกือบสองหัวอันนี้ได้สองหัวกับหนึ่งส่วนสี่ครับ
อ๋อ
อืม
นั่นก็เรียกว่าขนาดพื้นที่
ขากลับพี่นั่งคันนี้น่าจะสะดวกสุด
เอาเหรอครับเอางั้นเลยเหรอ
นะครับ
<laughs>
เรียกว่าขนาดพื้นที่กับฟังก์ชันการใช้งานของทั้งสามคันนี้ก็มีรูปแบบที่เน้นแตกต่างกัน
ครับ ใช่ก็ตาม character ตัวรถด้วย
ครับ ครับ
ใช่ฮะ
นะครับ
เอาละครับและในช่วงของ station ทดสอบเดี๋ยวผมจะใช้โหมดสปอร์ตครับแล้วก็ออกกดเต็มมาเลยครับเข้า station นี้จาก slalom ไป lane change แล้วก็ดูอาการของตัวรถกันครับกดสุดครับตอนนี้ ห้าพัน รอบแล้วความเร็วประมาณ หกสิบ นะครับช่วงการไหลของระบบช่วยการทรงตัวเห็นว่าจังหวะในการบังคับควบคุมแรงโยนการเข้า lane change ในจังหวะของน้ำหนักพวงมาลัยในการหักเลี้ยวเนี่ยถือว่าคมดีฮะ
ก็อย่างที่คุยกันไว้ครับ
ครับ
ว่าอาการเวลาช่วงจังหวะที่ท้ายมันออก
ครับ
รอบเครื่องไม่ได้ลดลงเลย
ฮะผมเองตอนช่วงเริ่มต้น
ครับ
station เนี่ยเตรียมเกร็งพวงมาลัยแล้วก็ช่วงจังหวะของรถเนี่ยคิดว่ามันจะโยนมากกว่านี้
อ่า อ่า
อืม
ปรากฏว่าการที่ตัวรถเปลี่ยนไปตามทิศทางที่หักเลี้ยวได้
ครับ
อาการของตัวรถมีอาการยุบแต่ว่าไม่ได้เด้งแต่พอช่วงออกไพลอนที่สองนะครับท้ายเนี่ยมีอาการเต้นในจังหวะที่มีการเหวี่ยงไถ
อืม
ครับ
อืม
หน้ามีอาการออก under ในแบบควบคุมได้ครับคันเร่งผมออกมาแล้วกดสุดตลอด
ครับ
อืม
ครับ
มีเสียงระบบช่วยการทรงตัวเตือนปิ๊บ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 ตลอดเวลา
อืม
แต่คันเร่งเนี่ยไม่ได้ถูกตัดทอนลดลงแบบชัดเจน
อืม
ครับ
นะครับแต่ท้ายที่ยุบในจังหวะที่สองเนี่ยทำให้มีอาการโอเวอร์ออกไปเล็กๆเหมือนกันครับ
ครับมันเหมือนมันจะสะบัดออกไปนิดนึงนะครับ
ใช่ เอาละครับมาต่อที่คันของ Nissan Sylphy ก็ พยายามปรับเบาะให้เข้าที่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็เลื่อนลงไม่ได้ต่ำแล้วก็สัมผัสที่ตัวรู้สึกว่ามันมีปุ่มปุ่มนูนๆขึ้นมาในแบบที่ไม่ค่อย support พอดีสักเท่าไหร่นะครับ กดสุดอย่างเดียวครับ เข้า station นี้ สองพัน จังหวะแรกนี่รอรอบนิดนึงครับ อยู่ที่ สี่พัน ห้าพัน รอบครับ เข้ามาระบบช่วยการทรงตัว การไหลแก้เป็น under อย่างเดียวครับ แล้วก็การโยนของรถเวลาที่หักเลี้ยวไปแล้วเนี่ย ช่วงของอาการ under เนี่ย เป็นไปแบบ control ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าตัวรถจะ ไหลแบบถลายยาวๆออกไปเลยฮะ
จริงๆแล้วกับ Civic เนี่ยมันก็เป็นเกียร์ตัวเดียวกันนะ ซีวี
ใช่ซี
ทีใช่ไหมครับ
วี ที เหมือนกัน ครับ
แต่ลักษณะการไหลของของของรอบเครื่องเนี่ยเออ
ความต่อเนื่องเนี่ยมันรู้สึกความต่อเนื่องมันจะน้อยกว่า ต้องถามคนขับ
อืม ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ช่วงจังหวะตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ครับ
ผมหาท่านั่งที่จะรู้สึกพอดีและก็กระชับเนี่ยยากมาก
อืม อืม
จะรู้สึกเหมือนกับมีตำแหน่งนูนๆปูดๆมาจับ
เต็มหลังไปหมด
แล้วก็รู้สึกว่ามันหาท่าพอดียากฮะ
อ่าฮะ
อืม
จากนั้นช่วงควบคุม
ครับ
กำลังแรงม้าสูงสุดครับ
อืม
แต่ช่วงก่อน สองพัน รอบต้องใช้เวลารอนานพอสมควร
อืม
จากนั้นรอบจะมาอยู่ในช่วงประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แล้วก็
ได้ยินเสียงอยู่ที่ได้คุยกัน
ได้ยินเสียงอยู่
<laughs> เสียงผมกรี๊ดออกมาดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เสียงเสียงเครื่องอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่ไถมีอาการ
ฮะ
under สไลด์ออกเนี่ยเป็นไปแบบต่อเนื่อง
อืม
ถ้าไม่ยกก็ยังพยายามที่จะออกมาอยู่
อืม
อืม
ต้องถอนควบคุมดึงกลับ เติมเบาๆออกอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ท้ายไม่ยุบ ไม่ย้วยแล้วก็เต้น แต่ว่าหน้า under นำมาก่อนเลย
อืม
เอาครับ แล้วในตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ ไปกันเต็มด้วยโหมดสปอร์ตครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน ฮะ ความเร็วเข้าตอนนี้ แปดสิบ ครับ เรียกว่าเป็นความเร็วที่เข้าช่วงของการเติมเร่งมา จังหวะการแก้ของระบบช่วยการทรงตัว การหักเลี้ยวบังคับเข้าโค้ง แล้วก็การเบรกฮะ ถือว่าช่วงการเติมคันเร่ง แล้วก็จังหวะการเบรกเนี่ย ได้อารมณ์ในการควบคุมที่เด่นจริงครับ แล้วก็เบรกฉุกเฉินแบบนี้ก็ระบบไฟสัญญาณเตือนก็จะทำงานอัตโนมัติครับ
เป็นไงครับนักขับเท้าโลกันของเรา
ดูเหมือนจะไม่เร็วนะครับข้างนอก
ความเร็วในการ เร่งช่วงจังหวะออกตัวทุกคันผมกดสุดเหมือนกัน
อืม
ครับ
ปกติจะได้อยู่ในระดับประมาณ ห้าสิบแปด ในคันแรก คันที่สองวิ่งเติมขึ้นมาเกือบ หกสิบ นิดๆ คันนี้ แปดสิบ กว่าฮะ ที่ขับเข้ามาในจังหวะของการหักเลี้ยวเข้าสลาลอมช่วงแรก
ครับ
ความไอการสะบัดของท้ายผมว่าน้อยกว่าทุกคันนะ
ถ้าถ้าดูจากภาพภายนอกเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าจะช้ากว่าเพื่อนเพราะอาการมันออกน้อย
อ่า อ่าใช่
จริงๆฟังเสียงแล้วก็ดูจังหวะที่วิ่งมามันเร็วกว่าใครเพื่อนเลย
อืมนะครับ
น้ำหนักในการ ควบคุมพวงมาลัยกับการตอบสนองของคันเร่ง
ฮะ
รู้สึกว่ามันสามารถควบคุมได้คือยกปุ๊บพอเติมแล้วมันมาเลย
อืม อืม
อืม
กับพวงมาลัยที่มีความ firm และแปรผันต่อเนื่องผมว่าเป็นคันที่ควบคุมในเส้นทางแบบนี้ได้โดดเด่นที่สุด
อืม
จุดสำคัญก็คือการปรับแก้ของระบบช่วยการทรงตัว มีอาการการจับที่รู้สึกว่าการโยนแล้วก็เลี้ยวเติมคันเร่งเข้าไปโดยที่เหมือนกับไม่ได้ใช้ทักษะอะไรแต่ว่ามันคืนแล้วก็ตามสะบัดกลับไปได้อีกทีหนึ่งโดยแบบง่ายๆอะฮะ
อืม
อืม
ขับซ่าสามสิบสี่ ขับซ่าสามสิบสี่ เอ ซี เดลโค ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
เอาครับแล้วก็ถึงเวลาที่จะทดลองเพื่อให้ตอบคำถามคุณผู้ชมครับ
อ๋อคันไม้คันมือ
นี
เพราะว่าท่าน่ท่านผู้ชม
ครับ
สงสัยแล้วก็สอบถามเรามาค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
ว่ารถใน segment นี้นะครับ คุณเปรียบเทียบแต่ภายนอกเนี่ยคุณมาทดสอบสมรรถนะให้เราดูหน่อยซินะครับเนี่ยวันวันนี้เทปนี้จะมีคำตอบ
อืม
ครับ
ครับ
ครับผม
มาดูอัตราเร่งครับที่เราจะวัดกันในช่วงระยะทางบนแท็กช่วงทางตรงของสนามแก่งกระจานเซอร์กิตครับ
ครับ
โดยวัด ขับออกตัวพร้อมกันแล้วก็สลับกันเปลี่ยนตำแหน่งเอาค่าของทุกคนที่ทดสอบมาเป็นค่าเฉลี่ยและ
อืม
ครับ
รวมถึงติดเครื่องมือทดสอบอย่างเป็นทางการด้วยนอกจากนั้นได้เห็นอัตราเร่งของการออกตัวในตำแหน่งเดียวกันไปเข้าเส้นใครเป็นยังไง
อ่า
อืม อ่าคันมือแล้ว
แน่เอาละครับถ้างั้นพร้อมแล้วผมจะเริ่มต้นคันนี้เลยแล้วกัน
อืม
ครับ
อ่ะผมคันนี้เลยละกัน
ครับผม
เอาละครับแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับรวมถึงผมด้วยครับพร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมครับผมพร้อมครับ
เอาละครับในคันผมมีโหมดสปอร์ตครับ คันคุณปลิ้นล่ะครับ
มีฮะ
เออแล้วของผมมันไม่มีเลยครับ
ถ้างั้นก็ตามที่สบายใจครับจะใช้ manual shift หรือว่า D ก็ได้ครับ
โอ้โหน้ำหนักถ่วงผมก็เสียเปรียบแล้วยังไม่มีสปอร์ตด้วยนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมจะนับถึง หนึ่งแล้วก็ไปปุ๊บถึงเคลื่อนที่นะครับ งั้นพร้อมนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งไป โอ้โห สูสีฮะสูสี เรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวจะเป็นคุณภาคภูมินะครับ จะเป็นคนนับบ้างนะฮะ เอาละครับผมพร้อมแล้ว ตอนนี้อยู่ใน Ford Focus EcoBoost ครับ ผมจะไปด้วยโหมดสปอร์ต
พี่หัวพร้อมไหมครับพี่
ผมพร้อมครับ ผมพร้อม เอ่อ ตามไม่ทันนะครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
ยาโอ้โห ช่วงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วครับ ฝั่งซ้ายมือสีดำผมนี่ หัวเสมอครับ นะครับ ในตอนนี้ผมมาอยู่ใน NISSAN Sylphy Turbo ครับ
ดรหัวดูคึกคักนะครับ สอบความ firm ของรถครับ
เอาครับ ถ้างั้นคราวนี้ถึงคราวของดรหัวเป็นคนนับนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วไปนะครับ คุณสุรมิตรจะออกตัวก่อนนะครับ คุณหนึ่งแล้วชอบออกก่อนไม่ใช่เหรอ
พร้อมครับพร้อม
คุณปิ้นพร้อมนะครับ
พร้อมครับพี่
พร้อมนะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
เอ้ยโอ้โห โดนฮะ อื้อหือคู่นั้นสูสีมากฮะ นับเป็นอีก group test ครั้งหนึ่งของทีมพวกเราที่ต้องบอกว่าตัดสินใจยาก ครั้งแรกที่เห็นสเปค หลายคนอาจจะบอกว่าแหมมันเห็นภาพกันแล้วว่าใครโดดเด่น แต่พอทดลองจริงๆแล้วกลายเป็นว่าแยกออกจากกันอย่างชัดเจนครับ การวางตำแหน่งแล้วก็ระดับราคาที่ห่างกันคันละแสนหนึ่งพอดี ถ้ามองแยกย่อยทีละคันสำหรับ Sylphy Turbo ความแตกต่างใน Sylphy แต่ละรุ่นมาจนถึงคันท็อปที่ราคาต่ำกว่าล้าน แต่ก็เรียกว่าขาดไปเพียงพันเดียว จุดที่น่าสนใจอยู่ที่การตอบสนองของเครื่องยนต์ในช่วงการวิ่งแบบยาวๆ แต่ในการขับขี่ภายในเมือง ความรู้สึกว่ารถคันนี้มีพลังจัดจ้านมากกว่าเวอร์ชั่นปกติ ความรู้สึกว่าชุดช่วงล่างหรือการตอบสนองโดดเด่นมากไหม ไม่ชัดเจนครับ ฝั่งของ EcoBoost การวาง line-up ที่มีเครื่องยนต์บล็อกเดียวมี สอง trim ใส่อุปกรณ์ option ใส่เทคโนโลยีเพิ่มเข้าไป กลับกลายเป็นคันที่เห็นความแตกต่างจากทั้งสองคันอย่างชัดเจน นั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดเน้นเรื่องของการขับขี่การบังคับควบคุม การตอบสนองที่จัดจ้าน ความรู้สึกที่ส่งมาถึงผู้ขับแบบกำลังดี ไม่แข็งกระด้าง ไม่สะท้านแต่ control ได้ เรียกว่าให้การตอบสนองต่อการขับขี่สำหรับคนที่ชอบการขับรถได้เป็นอย่างดี ขณะที่ อาร์ เอส Turbo ต้องบอกว่าแพรวพราวที่สุดสำหรับภายนอก ความครบเครื่องในแง่ความสวยงาม รวมถึงอุปกรณ์ออปชั่นภายใน ถือว่าราคาที่สูงกว่าเพื่อนถึง สองแสน ถ้านับจากรุ่นเริ่มต้นที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้ มีความคุ้มในตัวของเขาเอง ในแง่การขับขี่ใช้งานในเมือง เน้นความนุ่มนวล เดินทางไกล มีการซับแรงสั่นสะท้านได้ดี แต่ถ้าเกิดมาเจอโหมดการทดสอบแบบวิ่งใน track อาจจะรู้สึกว่าหลายๆช่วงจังหวะมีอาการย้วยไปนิด ซึ่งทั้งหมดแล้วเราได้เห็นว่าตัวเลขแรงม้าไม่ได้เป็นตัวบอกเรื่องของอัตราเร่ง สมรรถนะและก็การใช้งานในภาพรวมถือว่า อาร์ เอส Turbo วางตัวเองให้อยู่ในกลุ่มที่กว้างมากขึ้น คนที่ต้องการรถ control ง่าย ความรู้สึกส่งมาน้อย นุ่มนวล ถ้าขับเต็มก็คุมได้ แต่ความรู้สึกไม่เฉียบคมเท่ากับคันที่เน้นเรื่องของการขับขี่ เพราะฉะนั้น สาม คันนี้มี character ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนจริงครับ
ขับซ่าสามสิบสี่
Amarin TV.